เธออยากได้อะไรนะ หนูอยากกินเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เหรอ แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ เบอร์เกอร์เหรอ โอเค ฉันรับคำท้า เบอร์เกอร์กันเหรอ เยี่ยม เราจะใช้เนื้อทอด แบบนี้แหละ ฉันทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็มะเขือเทศ โอ้ ดูสิ มันออกมาไม่สวยเท่าไหร่อะ โอ้ แต่ก็ยังใช้ได้นะ โอเค ใส่มะเขือเทศลงบนขนมปังล่ะ ตอนนี้ก็ชีส ฉันทำมันโดยไม่ต้องใช้มีด เป็นวิธีที่ฉลาดมากๆเลย เยี่ยม โอ้ เนื้อย่างของฉันไหม้หมดแล้ว มือของฉัน โอ้เจ็บจังเลย ใส่ถุงมือน่าช่วยได้ ทีนี้ก็ทั้งหมดวางบนขนมปังล่ะ โอ้เรียบร้อย ตอนนี้ เราต้องใส่ขนมปังอีกอัน โอ้ใช่ โอ้มือของฉัน ขนมปัง เนื้อทอด ไม่ล่ะย่าไม่ต้องใช้มันหรอก แอปเปิลสิ และผลไม้ก็มีประโยชน์ด้วยนะ กล้วย แล้วก็ไม่มีกีวีได้ยังไงล่ะ สตรอเบอรี่แสนอร่อยก็ด้วย ตอนนี้เราจะวางทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วตอนนี้เราจะได้เบอร์เกอร์ที่มีคุณค่าทางอาหารล่ะ มันออกมาดูดีมาก เชฟเริ่มทำอาหารแล้ว ฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในโลกให้ดู ส่วนผสมทั้งหมดพร้อมแล้วล่ะ มันหอมมากเลย แล้วก็หัวหอม ใส่ชีสแล้วก็เนื้อทอด แล้วก็ผักสลัดด้วยนะ และชีสกับแครอทอีกเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมไส้กรอกด้วย โวละซุปเปอร์เบอร์เกอร์พร้อมแล้ว โอ้ของฉันดีกว่าตั้งเยอะ กินให้อร่อยนะน้องสาว ในที่สุด ตอนนี้ฉันจะเลือกเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดเลย โอ้อันนี้มันดูแย่มากเลย ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันไม่กินเด็ดขาด แล้วก็อันนี้ล่ะ มันดูดีมาก มาลองกันเถอะ ไม่เลวนะ ฉันชอบมัน แต่ยังไม่พอนะ โอ้ ว้าวเบอร์เกอร์สวยจังเลย แล้วมันก็ใหญ่มากด้วย โอ้รสชาติก็ดีเยี่ยม อันนี้แหละ ฉันเลือกอันนี้ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ เฮ้อเวอร์มาก มือของฉัน หนูอยากดื่ม น้ำมะนาว น้ำมะนาวงั้นเหรอ ง่ายมาก มาเริ่มกันเถอะ จะขาดแก้วสวยๆได้ยังไงล่ะ ดูนะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลด้วย ตอนนี้ก็เอาแก้วสวยๆออกมา แล้วก็ใส่เป็นน้ำผึ้ง ดูสิเป๊ะมากเลย โอเค ดีมากเลย และตอนนี้ก็เพิ่มรายละเอียดด้วยน้ำแข็ง ฉันชอบมันมาก มันผ่อนคลายมากเลย พร้อมแล้วล่ะ เทใส่แก้วอย่างระมัดระวัง โอ้เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ พวกเธอนี่ไม่รู้เลยว่าน้ำมะนาวมันคือยังไง นี่ไงน้ำมะนาวของย่า คั้นแล้วก็เอาน้ำแต่น้ำมันดูดีมาก แล้วก็มาชิมกันเลย เอ้ย เปรี้ยวสุดๆเลย ต้องเติมน้ำตาลด่วนแล้ว โอ้ย ค่อยดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นเยอะเลย พอไหม เหลืออีกหน่อยนะ แล้วฉันจะทำยังไงดี โอ้ไอเดีย ฉันจะโยนช็อกโกแลตลงไปในเครื่องปั่นเลย แล้วก็เพิ่ม M&M ด้วย และช็อกโกแลตบอลแสนอร่อย ไอติมน่ากิน จากนั้นก็เพิ่มนม และตอนนี้ก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลย เทเครื่องดื่มลงในแก้วเถอะ สุดท้ายก็ใส่หลอด ดูสิฮะคุณย่า ลาลักเธอดื่มเองเถอะ นี่ต่างหากคือน้ำมะนาวแท้ๆย่ามีน้ำมะนาวแท้ๆงั้นเหรอ โอเค เราต้องจบด้วยผลบลูเบอร์รี่ละ แล้วจะลืมสตรอเบอรี่ไม่ได้นะ เทมันลงไป แล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่บลูเบอร์รี่ในนี้ด้วยนะ แบบนี้เลย ทุกอย่างก็ใส่ในแก้ว เรียบร้อย แล้วก็ใส่อีกชั้นด้วย สวยงามมาก เรียบร้อยแล้ว สวยมาก ฉันคิดว่าฉันจะเริ่มจาก อันนี้ สวยจังเลย อร่อยมากเลยล่ะ อ๋อ แล้วแก้วนี้คืออะไรนะ มาลองกัน โอ้ยเปรี้ยวจังเลย ไม่ใช่แบบที่ฉันชอบแน่นอน แล้วนี่คืออะไรล่ะ มันคือน้ำมะนาวจริงๆเหรอ มาลองกันเถอะ ว้าว อร่อยจังเลย ฉันเลือกค็อกเทลแก้วนี้แหละ เย้ ฉันชนะ เย้ ทำได้ดีมากหลานชาย เอ้าขอบคุณฮะ แล้วมันคืออะไรนะ หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด มันฝรั่งทอดเหรอถามจริง ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง มันฝรั่ง แล้วก็ปอกมันแบบนี้ โอ้เยี่ยม แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ย่าทำได้ดีกว่านั้นนะ ดูและเรียนรู้นะ มันต้องทำแบบนี้ต่างหากล่ะ ดูสิว่าฉันมีมันฝรั่งกี่ลูกนะ โอ้ แล้วฉันต้องทำยังไงดี เอาล่ะ ฉันจะลองดู ฉันแค่ต้องปอกเปลือกมาแบบนี้ เยี่ยม สำเร็จแล้ว โอ้ย เจ้าบื้อเอ้ย ดูมันฝรั่งของย่านะ เยี่ยมมากเลย ตอนนี้เราจะมาเรียงกันแบบนี้ แล้วก็ใส่ในเครื่องเตาอบ โอ้ย่าดีใจอะไรนะ ก็ไม่มีอะไรมากชัยชนะก็เป็นของฉันอยู่ดี ไปกันเถอะ มันฝรั่งปั่น แล้วก็เทนมด้วย แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน แล้วก็เทลงไปในแม่พิมพ์ แล้วก็ทอดมัน และจะไม่มีอะโวคาโดได้ยังไงล่ะ เอาเม็ดออกแล้วก็ตักออกมาแบบนี้เลย สั่งลงไปในเครื่องปั่นด้วยนะ แล้วก็ใส่เกลือ พริกไทย แล้วก็ปั่นเลย เพียง ถึงเวลาเทออกมาแล้ว ตอนนี้ซอสก็พร้อมแล้วล่ะ มันดีมากเลย มันฝรั่งของย่าเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ แล้วก็แค่เพิ่มต้นหอมลงไปนะ ใช่แล้ว นี่มันดีมากเลย เป็นไงล่ะ ดูสิ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วล่ะ โอ้ ฉันคิดว่าฉันคิดออกแล้วว่าจะทำไงกับมันฝรั่งของฉันดี ที่เหลือก็แค่รอ จากนั้นมันจะสุกเอง เยี่ยมมากเลย โอ้ ไฟไหม้ โอ้ไม่นะ พวกมันไหม้หมดเลย แล้วก็ดำด้วย โอ้ แต่ว่าน่าจะยังใช้ได้ นั่นมันแย่มากเลย มันฝรั่งแสนน่ารักของฉันพร้อมแล้วล่ะ แล้วก็เพิ่มซอสตรงกลางด้วยนะ โอ้ทำให้ยุ่งยากอีกแล้ว เคทเลือกเลย มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดูนี่สิ
Yeah.
แล้วก็อันนี้ด้วย โอ้สวยจัง อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย สีดำอะ น่าสยองสุดๆเลย อ๋อฉันไม่กินนะ โอ้ไม่กินเด็ดขาดหรอก มาลองมันฝรั่งอันนี้กันเถอะ อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ แล้วเรามีอะไรตรงนี้ล่ะ น่าสนใจจังเลย
Wow.
ว้าว อร่อยสุดๆเลย เยี่ยมมาก ฉันเลือกอันนี้แหละ ใช่แล้ว อย่างที่ฉันพูด ฉันชนะ ฉันหวังจะได้กินของอร่อยๆตอนนี้ พาสต้านี่แหละเหมาะเลย signature dish ของฉัน ง่ายมาก พาสต้างั้นเหรอ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำยังไงก่อนอื่นต้องต้มสปาเกตตี้ โอเค ฉันจะทำตามคนอื่นๆ น่าจะได้ผลมั้ง ฉันว่าไม่ต้องใช้เชือกนี่หรอก แล้วตอนนี้ก็ใส่ลงในน้ำเดือด ให้ตายมันไม่พอดีกับหม้อ เราคงต้องหักมันแล้วล่ะ ดูย่านะเท็ดดี้ ย่ารู้วิธีทำดีเลยล่ะ เราจะใส่สปาเกตตี้ลงไปในน้ำร้อน รอให้อุ่นขึ้น แล้วก็เพียง เส้นออกมาพอดีกับหม้อเลยมันสมบูรณ์แบบมาก ถามจริง มันดูไม่เหมือนพาสต้าเลย มืออาชีพเขาไม่ทำกันแบบนี้ ทุกคนต้องเรียนรู้จากฉันอีกเยอะเลย เคสที่ของเธอทำให้เราไม่ประหลาดใจแล้วล่ะ เดี๋ยวก็รู้กัน เธอต้องเตรียมพาสต้าจริงๆด้วยตัวเอง วิธีการทำมันก็ต้องใช้แป้งและก็ไข่ผสมกันให้เรียบร้อย ฉันชอบมันมาก มันผ่อนคลายมากเลย เอาล่ะ แป้งพร้อมแล้ว ได้เวลารีดแล้วล่ะ ฉันต้องใช้ความพยายามนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันจัดการได้ พาสต้าของฉันพร้อมแล้ว ได้เวลาต้ม ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารทะเล กุ้ง ฉันแน่ใจว่าเจสต้องรักพาสต้าจานนี้ น่ากินสุดๆ อะไรนะน่าสยองสุดๆเลย เธอกำลังทำอะไรนะเทส ผมก็แค่พยายามมักกะโรนีออกมา แต่มันติด ให้ตายมันไม่ได้ผล งั้นมาใช้อย่างอื่นดีกว่า ฉันนึกออกแล้วล่ะ ฉันหมักฝรั่งก็ได้นี่ จินตนาการว่านี่คือพาสต้าหวานๆ ฉันตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลต สุดยอด ฉันอยากลองเองเลยล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าเรามีอะไรกันบ้าง โอ้กุ้งมาลองกัน มันก็หอมดีนะ แต่ฉันไม่ชอบเท่าไหร่อะ โอ้จานนี้มีชีสเยอะเลย ฉันชอบแบบนี้นั่นเนี่ย และพาสต้าก็ติดกันด้วย อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะ เพราะฉันสามารถทุกอย่างเข้าปากในครั้งเดียว โอ้นี่คืออะไรกันเนี่ยหมากฝรั่งเหรอ เจ๋ง รสชาติมันดีมากเลย ฉันว่าชัดเลย ผู้ชนะก็คือ พาสต้าหวานๆจานนี้ ฉันทำได้ มันคืออะไรฉันเล่าไม่ไหว รออีกนิดเท็ดจานต่อไปอยู่ในภาพแล้ว ฮอทดอกเหรอ นี่มันง่ายมากๆเลย ทุกคนกำลังทำอะไรนะ่ะ ต้องทอดไส้กรอกด้วยเหรอ ฉันคิดว่ามันกินได้เลยนะเนี่ย เท็ดเจ้าบื้อเธอกินไส้กรอกดิบไม่ได้นะ ดูยากสิ ดูเหมือนว่าฉันต้องทำตามกฎนะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เทน้ำมันลงไปเยอะๆเลย แล้วก็เปิดไฟแรงๆ แรงที่สุดเลย ฉันว่ามันจบไม่ดีแน่ โอ้ก็น้ำมันอุ่นแล้วล่ะ ถึงเวลาทอด อย่าทำแบบนั้นเท็ดดี้ ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกอย่างเป็นไปได้สวยนี่ เอานี่ไป กระทะมันจะฆ่าฉันน่ะ เอาไปเลย โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้าทำยากกว่าทำอะไรแบบนั้นนะ โอ้ นี่หอมจังเลย โอ้ย่างได้สมบูรณ์แบบ ถึงเวลาส่งไส้กรอกไปยังขนมปังแล้ว แค่ใส่มัสตาร์ดก็เสร็จแล้วล่ะ สวยงามมากเลย มันดูสมบูรณ์แบบมาก เท็ดเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ผมตัดสินใจย่างไส้กรอกด้วยที่เผานะ ผมเก่งด้านนี้จริงๆเลยใช่ไหม ฝีมือสมัครเล่นอีกแล้ว ใครให้เธอเข้ามาในครัวนี้ ฉันไม่รู้ด้วยแล้ว จำไว้ว่าที่นี่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะ ทำแป้งมันง่ายมาก แป้งไข่แล้วก็นม แล้วก็ผสมเข้ากัน เยี่ยมเยี่ยมนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ฉันใส่ไส้กรอกกับชีสมาเสียบไม้ สมบูรณ์แบบ ถูกใจฉันสุดๆเลย แล้วก็กระทะเล็กๆเทน้ำมันไว้สำหรับทอด ฉันจะทอดฮอทดอกของฉันในนั้น เหลืออีกแค่ไม่กี่ขั้นตอนแล้ว เอาไส้กรอกไปคลุกในชิป จากนั้นก็เอามาทอด ทอดให้กรอบไปเลย พร้อมแล้วล่ะตอนนี้ก็แค่มาเพิ่ม ซอส ใส่ทั้งซอสมะเขือเทศและก็ซอสมัสตาร์ด เค้กนั่นดูสมบูรณ์แบบมาก ฉันยังไม่เสร็จเลยฉันต้องราดซอสเพื่อความชุ่มฉ่ำด้วย โอ้นี่มันคนละเรื่องเลยมันออกมาดูดีแต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ เอาแล้วฉันจะเลือกอะไรดีนะ โอ้แล้วจานนี้มันคืออะไรกันให้ตายมันดูเลอะเทอะมากไม่เอาดีกว่า แต่อันนี้มันดูดีมากเลย โอ้แต่รสชาติมันธรรมดามาก แป้งก็เยอะเกินไปแต่ไส้น้อยมากเลย ยังเหลือจานที่3อยู่โอ้มาลองกันเลย โอ้มันกรอบมากเลยหอมด้วย ฉันชอบมันอันนี้แหละผู้ชนะ นี่คือจานที่ดีที่ฉันเคยลองมันเลยยินดีด้วยนะเย้เจ๊ชอบจานของฉัน ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องใช้ผักและผลไม้ขนาดนี้ ง่ายนิดเดียวเท็ด เธอต้องทำค็อกเทล ของบนโต๊ะก็เพื่อสิ่งนี้ล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันได้ดีที่สุด เดี๋ยวก็รู้กัน ฉันชนะไปแล้วครั้งหนึ่ง และชนะอีกครั้งก็ไม่เป็นไรนี่ ฉันต้องใช้ขนมทั้งหมดนี่ละเจสตันทานไม่ไหวแน่นอน คอยดูเถอะช็อกโกแลตแท่งเยลลี่ลูกอมแล้วก็อะไรดีอีกล่ะตอนนี้ก็เพิ่มน้ำอัดลมลงไปด้วยตอนนี้มันจะกลายระเบิดน้ำหวานแน่นอน ปุ่มอยู่ไหนนะ ถึงเวลาปั่นทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเอาเลย ย่าไม่แน่ใจมันจะดีไหมที่จะกินของหวานขนาดนั้น ย่าจะทำอย่างอื่น แบบเพื่อสุขภาพจริงๆนะ และที่จะทำมันย่าต้องการผักให้มากที่สุดเลย หัวหอมก็หอมดีนะ ว้าวแตงกวาก็กรอบด้วย โอ้ย่ากับเรือมะเขือเทศนะมันจะเพิ่มความหวานให้ได้ จากนั้นก็เอามาใส่โถปั่นแล้วก็ปั่นให้เรียบร้อย เยี่ยมมากเลยออกมาเป็นสีเขียวสมูทตี้เพื่อสุขภาพของย่าเกือบพร้อมแล้วล่ะ
No.
แค่จิบครั้งเดียวต้องกระปรี้กระเปร่าแน่นอน เธอจะได้รู้ น่าเสียดสีที่สุดเลย แค่จินตนาการว่ารสชาติเป็นยังไงก็กลัวแล้วล่ะ ฉันน่าสงสารเจสจังงั้นฉันทำของอร่อยๆให้เธอแทนฉันใช้แตงโมมันเป็นฐานของเครื่องดื่มนี้ ฉันตัดส่วนบนออกมาแล้วก็เอามาปั่น ส่งพลังมากเลยล่ะ ฉันดันเครื่องปั่นเข้าไปในแกนของแตงโม และตอนนี้ฉันเตรียมไส้ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มกะทิลงไปด้วย นี่แหละเยี่ยมมากเลยแล้วฉันก็ใส่หลอดเก๋ๆ ตอนนี้ก็ลองได้ เจสเราพร้อมแล้วได้เวลาเลือกแล้วล่ะ โอ้ค็อกเทลของฉัน ว้าวมีหลากหลายแบบเลยแต่ละอันดูไม่เหมือนกันเลยฉันใส่จังว่านี่มันคืออะไรอะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บอกได้เลยว่าน่าขยะแขยงสุดๆเอ้ยหวานเกินไปอะฉันไม่ชอบมัน และน้ำปั่นแก้วเนี้ยก็ทำให้ฉันกลัวด้วย สีมันดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลย ยิ่งกินฉันก็เริ่มรู้สึกขนลุกอะ ไม่ได้เลยจะอ้วก แล้วก็ค็อกเทลแก้วสุดท้ายดูน่ารักมากโดยเฉพาะกับหลอดนี่ ฉันขอดูใกล้ๆหน่อยนะว้าวมีชื่อของฉันเขียนไว้ด้วยดีจัง แล้วก็รสชาติอร่อยด้วย เครื่องดื่มนี้เป็นผู้ชนะฉันอยากกินอีก ฉันอีกแล้วว้าว แล้วเค้กพวกนี้มันคืออะไรเนี่ย เธออาจจะไม่ค่อยฉลาดนะเท็ดดี้แต่ครั้งนี้เธอคิดถูกแล้วฉันอยากกินเค้ก ทำเค้กมันหมูมาก ย่าใช้สูตรของย่าและเจ๊ต้องชอบมันมากแน่ๆขั้นแรกย่าทำครีม จากนั้นเจ๊ก็ตอกไข่และเอาแค่ไข่ขาวนะแต่ไม่ใช่ไข่แดง ตอนนี้ก็มาทำโฟมนุ่มๆกันเลย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานล่ะ ถึงเวลาเร่งเครื่องสักหน่อยแล้ว เป็นไงล่ะดูผลงานของย่าสิ เยี่ยมมากเลยขาวเหมือนที่ย่าบอกเลยล่ะ ครีมของย่าพร้อมแล้วที่เอามาตกแต่งเค้ก สวยงามมาก อาจจะเบี้ยวๆนิดหน่อยแต่ก็น่ารักดี ทาครีมให้ทั่วเลย มันดูเหมือนเมฆน้อยๆเลยล่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วย และสุดท้ายสตรอเบอรี่หอมกรุ่นจากสวน ว้าวคุณย่าไม่เลวเลยฮะ แต่ไม่ใช่สำหรับเธอเท็ดแล้วไง ฉันมาทำเค้กของตัวเองดีกว่า เยลลี่หมีและก็ซอสช็อกโกแลต รวมตัวกันอย่างลงตัวเลยล่ะและตอนนี้มันช่วยฉันชนะแน่ แล้วก็วางเค้กอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ราดด้วยท็อปปิ้งเบอร์รี่ ฉันว่ามันยอดเยี่ยมมากเลย ใส่ลูกกวาดลงไปด้วยให้มันสดใสมากขึ้น เคททำอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะ หัวเราะไปเถอะ มาดูกันว่าเธอจะเป็นอย่างไรถ้าได้เห็นขนมของฉันหลังเสร็จแล้ว ก่อนอื่นฉันต้องทำคาราเมล ตอนนี้ฉันแสดงเคล็ดลับการทำขนมให้ดู พูดได้เลยพวกเธอต้องทึ่งแน่ฉันใส่คาราเมลลงในลูกโป่งที่มีน้ำ รอให้แข็งแล้วก็ตัดมันเลยเพียง ชามกินได้สำหรับของหวานของฉันพวกเธอชอบไหมไม่ยิ้มเหรอใช่ไหมล่ะ จากนั้นใส่เค้กกับวิปครีม แบบเรียบร้อยหรูหราแต่ก็อร่อยมากเลยล่ะดูสิครีมน่ากินมากฉันแทบจะห้ามใจตัวเองไม่ให้ลองไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่มสีสันลงไปด้วยด้วยสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งแล้วก็เรียบร้อย ว้าวมันเยี่ยมมากเลยเค้ก มาดูกันว่าใครชนะ โอ้เค้กเต็มไปหมดเลยตาฉันไม่รู้จะมองอันไหนดีเนี่ยนี่คือสิ่งที่ฝันใฝ่ฝันมาตลอดเลย มันเริ่มจากก้อนเล็กๆก่อนนี่กัน น่ารักมาก แต่รู้ไหมฉันว่าครีมมันมากเกินไปล่ะ ฉันสงสัยจังว่าเค้กก้อนใหญ่จะมีอะไรกันนะ อร่อยกว่าก้อนเล็กไหม โอ้ฉันรู้แล้วนี่มันคือสไตล์ของคุณย่า โอ้ฉันว่าฉันตักมากเกินไปล่ะ มันใหญ่เกินไป แต่มันก็คุ้มอร่อยจังเลย เต้าเข้าปากให้หมดเลยล่ะ แล้วก็ไปที่เค้กก้อนสุดท้ายกันเถอะ มันรอฉันอยู่ อมยิ้มด้านบน เก๋มาก ว้าว แล้วมันก็อร่อยมากเลยอะไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะ เค้กแต่ละอันก็มีดีของตัวเอง แต่ฉันว่าเค้กของคุณย่าอร่อยที่สุด ย่ารู้อยู่แล้ว ขอบคุณหลานรักของย่า ยินดีด้วยฮะ